โอ้ยายถอดหมวกละสาธุสา สิขอสามโต้ตรงๆเด้อ ยายนิรนาม ยังยาย
เลขห้า
เลขห้า เลขหานะครับคุณผู้ชมฮะยังเกาะ
โอ้ยห้าสามสี่ โอ้ยห้าสามสี่
ยายไปจริงๆบ่ ไปแล้ว โอ้ดีๆนะยายเด้อ โชคดีนะครับห้าสามสี่โชคดีเด้อยาย แล้วก็กด ติดตามที่สำคัญเลยครับต้องกดติดตามไว้ก่อนกดตรงสีแดงๆเลยครับ
จ้า
ยายไม่ได้ใส่นี่
มาแต่หาเห็ดก็บ่ได้ซ้ำ
ฮะ
หาเห็ด
มาหาเห็ด เลยมาไหว้ศาลตาเซ่บ่
จ้าจ้า จ้า
โอ้สาธุ สาธุยายสาธุเด้อ อืม โอ้ยายจมคาถา ยายมาหนีรู้อยู่บ่ยายเคยมารู้หรือบ่
เขาใหญ่มาเพิ่มมาสองเทื่อนี่
พ่วมมาสองเทือนี่
จ้า
โอ้แต่ก่อนยายอยู่ใสคือบ่เห็น
พุ่นอยู่แต่ทางพุ่น
อยู่แต่ทางพุ่น
อยู่เลาะทางอยู่บ้านหัวเขาน่ะ
ยายอยู่บ้านไหนเกาะ
อยู่บ้านหัวเขา
อยู่บ้านหัวเขาบ้านหัวเขาทางไหนยาย
นั่นเด้ติดกับบ้านตลาด
ฮะ
ติดกับบ้านตลาดทางออก
ติดกับบ้านตลาด
ทางออกแก่ปฏิน
อืม
อยู่ติดกันนั่นแหละ
อยู่ติดกับบ้านตลาด เอาแต่ก่อนเห็นยายขับรถเข็นอยู่ ขี่รถเข็นขี่หยังอยู่ไปหาไปเห็นหยังไปใส่มา
หาฟืน หาฟืนหาหยังไปเรื่อยๆหาเลาะทาง
หาอยู่แถวใดยาย ฮะ
เลาะทาง
หาอยู่รอทาง
อืม
หาในฟังห่วยเนี่ยพุ่นเด็กเห็นเขาตัดพื้นนี่พุ่นเอาได้บ่นั่นเอาบ่นั่น
บ่บ่เอาดอก
ยังบ่สิบ่เอาเอา
ให้เพิ่นน่ะ
ฮะ
ให้เพิ่น
อืม สิให้เพิ่น
จ้ะ
อืมเพิ่นสิเอาพื้นนั่นบ่
เพิ่นสิตัดเฮ็ดเวียกเขาว่า
ยาย
นะ
เขาบอกว่าให้ไปทำความสะอาดให้เขาแน่
ไผ
นั่นจัดให้เขาดีๆแน่ นั่นทั้งศาลน่ะ
ตัดตัดหยัง
จัดดอกไม้เอาเอาต้นดอกไม้ขึ้นห้อยเพิ่นแน่ดอกไม้มันตก
ไหนดอกไม้อยู่ไส
พูนพูนพูนสีเหลืองๆพูน ยาย
โอ้ยห้อยบ่ได้บัดนี้
ครับ อืม เด้คือเพิ่นห้อยบ่ดีแท้ยาย นี่เพิ่นอยู่ในถุงแกะคือบ่แกะให้งามๆเฮ็ดให้เพิ่นแน่ เนาะ <coughs> อ่า อืม ของศาลตาจัน ยาย
หือ
นี่บ้านเลขที่เพิ่นออกเต็มๆเลย
ไหน
นี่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 
แม่นว่าสามห้า
สามห้าห้าสามงวดบนหนึ่ง ถูกเต็มๆงวดนี้ยายงวดต่อไปหนีเด้อ เจ็ดห้าห้าเจ็ด ยายว่าคือเจ็ดห้าห้าเจ็ดงามบ่ยาย
งามอยู่
ฮะ
งามอยู่
สิออกบ่
แล้วไผสิฮู้เนาะ
บ่
เสี่ยงดวงเสี่ยงดวงเบิ่ง
อืม ต้องเสี่ยงดวงเบิ่ง อืม ครับยาย
เสี่ยงดวงเสี่ยงดวง
อืม ห้อยไปห้อยเพิ่นงามๆยายไปห้อยพู้นหน้าศาลตาเซพู้นดีกว่ามั้ง
บ่นี่เขาไหว้บ่นี่ก็เอาบ่นี่ละ
มันบ่มีหม้องห้อยติล่ะยาย
นั่นเด้
ใส่
นั่นเด้นั่นเด้
โอ้นี่อ่ายายเข้าไปทางนี้หน้าหน้านี่ยายขึ้นบันไดเพิ่นบ่ล่ะ ขึ้นบันไดเลยอ่ะ อืม โอ้นี่ยายเอ้ยไผมันจะบ่มาห้อยให้เราเนาะ ห้อยสิก้าวขึ้นบันไดเลยตัวนี้ยายนี่ ก้าวขึ้นมาได้พุ่นเด้อห้อยทั้งป้ายพุ่นเด้อเอ้าห้อยมองเก็ดหาเบิ่งยาย สาธุสาธุเด้อ นี่เด้อเอ้ยเลขเจ็ดหาพอดีเลยล่ะนี่ยายอยู่ในเลขเจ็ดหานี่แหละ นี่เลขเจ็ดหาแล้วเนาะยายเนาะ สาธุ บอกเพิ่นห้อยให้แล้วเด้อตาจันเด้อ ตาจันเด้อเจ็ดหาเด้อยายห้อยให้แล้วนี่สา สาธุโอ้ยายถอดหมวกละสาธุสาธุขอให้ผู้ขาถูกหวยรวยเบอร์แน่เด้องวดนี้ ถ้าออกเจ็ดหาหาเจ็ดมานี่สิเฮ็ดจังไดน้อนี่น้อบ้านเลขที่ตาจันน้อนี่น้อยายสิบ่ซื้อเต็มที่บ่งวดนี้
บ่มีเงินก็บ่คันมีเงินก็ซื้อแน่อยู่
ยังก่อยาย ถ้ามีเงินก็สิซื้ออยู่
อืมคันบ่มีเงินก็ซื้อห้าบาทสิบบาทไป
บ่ซื้อตามเสียงดวง
จ้า
อ๋อ
เอ้ยบ่สกปรกหรอก
ไปยายเออไปเบิ่งเบิ่งยาย ศาลตาจันโอ้ยายนี่มาทำความสะอาดเด้ครับมาทำความสะอาดให้ศาล อืมยาย เอาไปเบิ่ง
นี่เขาสะอาดอยู่
พุ่นทางในได้ยายเป็นจังไดทางในมันบ่เบิ่งเบิ่ง
สะอาดอยู่สะอาดเบิดละ
ฮะ สะอาดอยู่บ่ โอ้นั่นเด้ สาธุอืม ว่าหมวกก็บ่ถอดเนาะยายนี่ก็ได้
บ่เป็นหยังหรอกมันฮ้อน
บ่เป็นหยังบ่ยายบ่ถอดหมวกก็ได้เนาะ
อืม
ตาจันเราบ่ว่าหยังดอกเนาะ
เขาบ่ว่าหรอก
อืม
บ้านตลาดบ้านหนองขวางบ้านของเขาก็อยู่นำกันนั่นล่ะ
บ้านตลาดบ้านน้อง
นับถือกันตลอด
อ๋อนับถือตลอด
จ้า
สาธุสาธุเด้อ
ให้เขาความฝันให้ บอกเลขบอกหวยแหน่เด้อ
อืม บอกเลยบอกเบอร์ในเด้อยายว่า สาธุ อ่ะขอให้ยายถูกหวยรวยเบอร์เด้อสาธุสาธุตาจันเด้อผู้ชมเดี๋ยวผมจะให้ยายจับไข่ให้จัก สามหน่วย จักสามหน่วยเด้อมื้อนี้ อืมสาธุอธิษฐานคักๆเลยยายเอ้ยบัดเธอนี่ สิขอสามโตตรงๆเด้อ ยายนิรนามนะครับยายนิรนามขอสามตัวข้นๆก่อนยายข้นแห้งๆเนี่ย มามาแล้ว เลขยังยาย
เลขห้า
เลขห้า เลขห้านะครับแล้วตัวแรกเลขห้า ฮะตัวที่สอง
เลขเจ็ด
เลขสามยายเลขสาม
เลขสามบ่
ครับ เลขสาม ตัวที่สามมาแล้วครับ เลขสี่เอ้า คือเลี้ยงกันแท้
อืม
เฮ้ นี่ ห้าสามสี่ แต่ว่าโบเมนสามสี่ห้าเด้ห้าสามสี่
อืม
อืม เนาะแมนบ่นี่ อืม
แม่นนะ
นี่นี่ นี่
แม่น
โบเมนสามสี่ห้าเด้
แล้วซื้อไปซื้อมาซื้อกลับก็ได้
ห้าสามสี่ ห้าสามสี่นะครับคุณผู้ชม สามสี่ ย่ายซื้อแบบได้ก่อน
ก็ซื้อกลับไปกลับมาตัว
ซื้อกลับไปกลับมามันก็สิถือเอง
สี่สามห้า
สี่สามห้า
ห้าสามสี่
อ๋อครับ
กลับตัว
ซื้อกลับไปกลับมามันก็สิถือเองสั่นหรือบ่ยาย
แต่แต่มากมากอันไหนก็เอาไปเอาใส่เอา
ยายผมในศาลนี่มันมีลุงนิรนามแล้วยายก็สิซื้อ ยายนิรนามได้ไหม
นี่
ฮะ
ซื้อ
ยายซื้อจังไดก่อ
ซื้อสอน
ยายสอน
จ้า
อ๋อคิดว่าแต่ยายนิรนาม
บ่
บ่แมนตัวนี้ บ่ผิดตัวนี้ ยายสอนนะครับ คุณผู้ชมจับเลขได้ นี่เด้อ ห้าสามสี่ ห้าสามสี่นะครับ คุณผู้ชม เอาไปเสือเอาไปเสียงเบิงเนาะยายสอนเนาะ
จ้าจ้า
จ้ะ ยายสอนมักบ่เลขตัวนี้ยายสอน
มาก็สิซื้ออยู่สามบาทอยู่
สิซื้อเศร้าบาทสิซื้อตัวใดเอาบอกพี่น้องแหน่
ซื้อไปซื้อมาก็สี่สิบ
เอาบอกแหน่กลับจังได
ก็สิตัวนี้ก็ก็เอาตัวนี้ไปใส่ตัวนั้นก็จบเรื่องตัวไม่
ตัวใดไปใส่ตัวใดเนาะนี่เนาะ
ก็นี่ก็ซื้อกลับไปกลับมาอันนี้
ซื้อกลับไปกลับมาก็ซื้อสามสี่
ห้าสามสี่
เออ
สี่สามห้าก็ว่าตัว
ห้าสามสี่สี่สามห้า
เออ
นี่ให้เขาหน่อย นี่เอาเขียนให้เขาเนี่ยไผ ห้า
สาม
สาม
สี่
สี่แล้วก็ซื้อเจ้าใดอีก
สี่
สี่ สี่หยัง
สี่สาม
สี่สาม
ห้า
สี่
สามสี่
เออ
สาม
เออสาม
ห้า
สามห้าอืม อืมนี่บ่
อืม
ห้าสามสี่
สี่สาม
สี่สามห้า ยายสิซื้อซ้ำนี่เลย
บ่ซื้อจังสี่ละ
ซื้อจังสี่เลยงวดนี้เอาสามตัวตรงๆเลยเนาะ
เออซื้อหาไปละพาดวงมาดีก็ถือตัว แม่น
อืม
แต่แบบเป็นสีเบิ่งเอาตัว
บ่ใส่ใส่รถยายให้ผมเบิ่งรถยายเนี่ยใส่
พุ่น พุ่นรถพุ่น
อยู่หม่องใดรถ
จักรยานพุ่น
ใส่ มันงามส่ำใด
พุ่นเด้ มันขี่ไล่นั่น
เอ้า ย่างเขาปล่อยย่างเหรอแม่นบ่น่ะ
บ่ปล่อยหรอก
ให้พาผมไปเบิ่งจักรยานเนี่ยผมอยากเห็น้
โอ ยอยากเห็นอย่างก็ไปย่างไปเบิ่งเอาเองตัว
ไผผมแนมบ่เห็นใส่
นั่นเด้
โอ้ยแนมบ่เห็นเด้นี่
โอ้ยเจ้า
ใส่ยาย
ไม่เห็นจังได
แนมบ่เห็น
ก็นี่เด้
ใส่ยาย
ก็นี่เด้ รถห้างๆนี่
เอ้า มันคือย่างหัวนั่น
ย่างบ่หัวหรอก
หัวอีหลีตัว
บ่
เอ้าบีบเบิ่งไปบีบเบิ่งติล่ะ
โอ้ยไผไปปล่อยให้หยัง
นั่นเขาปล่อยลม ย่างรถยายล่ะ
ปล่อยให้หยัง ปล่อยคอยก็ย่างเอาตัว
ใส่ไป
รถเป็นหยัง
มาเบิ่ง
รถก็เป็นรถตัวรถห้างก็เป็นรถห้างตัว
นี่ เอา นั่นย่างแตกอีหลีตัวเนี่ย้
โอ ยย่างแตกมันจะได้
ให้บีบเบิ่งแล้วบ่
เอ้ย
เอ้า
คือเจ้า
บ่แม่นวะนี่โอ้ย
นักกติกยิ่งได้
เฮ้ยโอ้ยหนังกระติกโอ้
เอ้ยยิ่งได้
ย ไห้ไห้หนังกระติก
นักกติกนี่นักกติก
ไห้โอ้ยหนังกระติกบ่นี่
อืม
โอ้ย อืม ยายโอ้โห
ไปไปยังสิล่ะไปเรื่อยๆตามเรื่องตามเล่าไปสั่นละ
บ่ อื มไปตามเรื่องตามราวของสันละเอามีหยังทั้งในแน่นี่ยายนี่
มีหยัง
หืม
บ่มีหยังมีถุงเขา
ใส่เบิ้งยายผมขอใส่ โอ้ย ยาย นี่
เขาเอาเห็ดมาใส่ให้
เขาเอิ้นเฮ็ดหยังนี่
เห็ดขม
มันแม่นบ่
แม่น
หืม
เขามาใส่ให้ว่า
มันบ่แม่นได้ยายมันแม่นเฮ็ดขมบ่
แม่น
ยายยายยายมาพี่ให้เบิ่งยาย
ที่อะไรมัน
บ่โอ้ย นี่บ่ยาย โอ้ ยายมันต้องใส่กุญแจบ่รถนี่
มันใส่ยังไงใส่บ่ได้
ฮะ
มันห่างแล้ว
มันมันใส่คุณต้องใส่กุญแจแลนบ่นี่ยาย
บ่
ใส่กุญแจสตาร์ทเอาบ่นี่
โอ้คือ
รถ
<laughs> ว้าย ตกน้ำทะเล
โอ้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  ยายบอกเลขอีหยังเกาะสาม
ก็เจ้าก็คิดเอาละ
สามสี่
เว้ย
สาอ่าโมแมน ห้า สามสี่ ยายได้เลขห้าสามสี่เด้อพี่น้อง ห้าสามสี่ อืม ยายงวดที่แล้วถือบ่
ซื้อยังบ่มีเงินซื้อเพราะบาท
บ่มีเงินซื้อเลย
เออบ่มีก็อยู่นั่นล่ะ
ครับ
บ่มีก็ซื้อแน่สามบาท
ซื้อเศร้าบาท
ซื้อไป
งวดนี้สิซื้อจักบาทนี่หาสามสี่นี่
หมดสี่หมดนี่ตัวละยี่สิบก็สี่สิบตัว
ตัวละยี่สิบบาทเป็นสี่สิบบาท
จ้า
หาสามสี่ อืม
โอ้ยหอนแห้งโอ้ย
ห่อน
ยามาแล้วแหละ
ยายขอได้ในศาลนี่บ่
หืม
หาสามสี่
ว้าเจ้าก็เอ้ย
อืม ยายนิรนาม ยายนิรนามหรือว่ายายสอน ว่าสิเปลี่ยนชื่อให้ยายนี่บ่
บ่บ่ต้องเปลี่ยน
ฮะ
บ่ต้องเปลี่ยน
บ่ต้องเปลี่ยนบ่
อืม
เอาเป็นยายสอนมันมันบ่ใครมันคือผู้ชายแท้สอนนี่
โอ้มันก็คือผู้ชายแน่คือผู้หญิงแน่ว่าซั่น
คุณยายนิรนามดีกว่า
เว้ย
คุณยายนิรนาม เนาะ
บ่
บอกเลขเด็ด อยู่ที่ศาลตาเซศาลยายมีศาลตาจัน หลักกิโลสิบล้าน
ซื้อเอาแน่เด้อหามันถือผีสุกใส่ก็ถือกิหลีเลย
ซื้อ ตัวใดตัวใดเอา
ก็โตนั่นแหละโตเจ้าให้คอย
ห้า
จับให้
สี่สาม
ไปโว้ยังดูแท้ โว้สุดเดียวจบเลย
บ่
มันน่ะ
เมืองมันเลขหยัง
เอออยู่น้ำสมองคอยนี่แหละ
บ่ เอายายบอกผมแน่เนาะเทื่อเดียว
โว้ยเขาบ่บอกเจ้าก็จำมันคือกัน
บอกเทื่อเดียวบอกเทื่อเดียว
บ่บ่บ่ เจ้าก็จำ
ยายสิหวงหยังเลขแท้บอกเท่าใดถือเท่านั้นยายยายนี่บอกเท่าใดถือเท่านั้นเด้นี่
บ่ได้หวงบ่ได้หวง
บอกเท่าใดถือเท่านั้น
ก็สิหวงเจ้าไอ้หยังเจ้าก็ให้คอยจับคอยก็จับให้เจ้าแล้วเจ้าก็สิจำว่าไป
<laughs>
ข้าเจ้าบ่จำเลยลงไปมุดน้ำเลย
ลงไปมุดน้ำเลย
เออ
ต้นน้ำเลย
ข้าเจ้าบ่จำ
ต้นน้ำเลยเนาะ
กระโดดน้ำมุดไปเลย
บ่
เออ
ต้องไปมุดก่อนเถอะนะ
ไปสิล่ะ
ผมมุดบ่เป็นยายมุดให้ผมเบิ่งแหน่
ไปหยังเอาไว้เจ้าอย่ามา
มุด
ลองของกับคอย เออ
<laughs> ผมมุดบ่เป็นได้ให้ยายมุดให้ผมเบิ่งก่อน
บ่บ่
เนาะ
อืม บ่เจ้าก็
ยาย
กระโดดลงเจ้าก็อาบไปมุดไปเรื่อยๆตัว
ผมมุดบ่เป็น
ก็เล่นเว้ย
ยายยายเอาข้าวเหนียวบ่
ฮะ
เอาข้าวเหนียวบ่ยาย
ข้าวเหนียวอยู่ใส่
ข้าวเหนียวเดี๋ยวผมสิหาให้มุดเอาป้ายผมเนี่ยเด็ก
ว้า
เอา
มุดเอาปลาเนี่ย
เอาเอา
โอ้ยคอยยันกับปีนคอยไปลงเด้อ
อ่านเฮ็ดหยัง
เอ้ย คอยยัน
ที่บอกบ่ได้
ว้าเป็นยังจำบ่ได้
เลขหยัง
จำบ่ได้ก็ เลขหยังเจ้าจำบ่ได้
เขียนใส่ดินให้วันหนึ่งสาม ห้า
เอ๊ะ
สามสี่ห้าสามสี่ยาย ห้าสามสี่ เนาะ
อืม
เอายังสิไปใส่อีกสิสิขี่จักรยานไปใส่
ข่อยก็สิเมื่อบ้านข่อยสิข่อยมาอยู่นี่สองชั่วโมงแล้ว
ว่า
อืม
ยานปั่นจักรยานให้ผมเบิ่งแหน่ได้บ่
บ่บ่ <laughs> เจ้าอย่าบ้าข่อยแห้งฮ้อน
โอ้ย
ฮ้อนเหือแตกพับๆอยู่
ยานปั่นจักรยานจากนี่ไปบ้านจักกิโลนี่
ก็สิ ประมาณสองกิโลอะฮ้อนนี่
สองกิโลฮอดบ้านเลย
อืม
อ่ะนี่นะครับคุณผู้ชมนะครับสำหรับเลขคุณยายที่ คุณยายนิรนามนะครับ หรือว่าคุณยายสอนนะครับ ที่ปั่นจักรยานมา แล้วก็จับเลขได้ตัวนี้นะครับ เลขคือห้าสามสี่นะครับห้าสามสี่นะครับคุณผู้ชมยายสอนถูกเป็นประจำนะครับสำหรับเลขที่มาขอตะเซยายมีตะจันหลักกิโลดวงวิญญาณให้โชคแห่งนี้นะครับ เดี๋ยวเราจะไปตามยายสอนอีกนะครับ ว่ายายสอนจะเดินทางไปตรงไหนเนาะตอนนี้เนาะยาย ยายจับได้ยังก่อบนหนึ่งสามโอ้ห้า สามสี่
สามสี่อืม
ฮะ
อืม
ยังก่อบ่ได้ยิน
หาสามสี่
ฮะยังก่อ
โอ้ยหาสามสี่
ฮะยังก่อ
โอ้ยหาสามสี่เออ
อีหลี
เอาอีหลีตัวเจ้าเฮ็ดหยัง
ออกบ่ สิออกอีหลีบ่ หาสามสี่นี่
เอาอีหลีบ่ก็ซื้อหาไปสั่นละ
บ่ยาย ยายวีระนามนะครับ ปั่นจักรยานผ่านศาลตาเซ
โอ้ย
ศาลยายมีศาลตาจันหลักกิโลดวงวิญญาณให้โชคนะครับจะกลับบ้านบ่ยาย
จับตัว
จากนี้ไปบ้านจักกิโล
กิโลครึ่งอะแหละ
กิโลครึ่ง
เออไปนี่ศูนย์อบตเขาเฮือนเลย
บ่ เอ้าปั่นได้ไปแล้วบ่ยาย
ไปกันเด้อ เออไปแล้วบ่อยู่หรอก
เอาไป ไปบ่อยู่แล้ว
อืมเมื่อยแล้ว
ไปอาลาดแล้วยาย
เออ
เอา เอา เอาเอาสิงอู้สู้ยายสู้สู้ยายสู้สู้ยายสู้สู้ยาย ยายไปจริงๆบ่ ไปแล้ว โอ้ดีๆนะยายเด้อ โชคดีนะครับห้าสามสี่โชคดีเด้อยาย สาธุไป ยายนิรนามนะครับไปแล้วครับ แล้วก็กด ติดตามที่สำคัญเลยครับ ต้องกดติดตามไว้ก่อน กดตรงสีแดงๆเลยครับ